ประวัติ แอนดริว ชาลี เกร้กสัน แอนดริว ชาลี เกร้กสัน หรือชื่อในวงการบันเทิงคือแอนดริว เกร้กสัน มีชื่อเล่นว่าดริว หรือแอนดี้ เกิดเมื่อวันที่หนึ่งกันยายน สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เป็นดาราหนุ่มลูกครึ่ง ไทย อังกฤษ มีพี่ชายหนึ่งคนชื่อ เฮนรี่ โรบิน เกร้กสัน เข้าสู่วงการโดยการชักนำของแมวมองชื่อดัง พจน์อานนท์ ซึ่งพจน์อานนท์ได้พบกับแอนดริวขณะที่กำลังเล่นเกมอยู่แถวบ้าน ย่านสุขุมวิท ตอนนั้นแอนดริวเพิ่งมีอายุได้เพียงแค่ สิบสาม ปีเท่านั้น นับว่ามีโอกาสได้เข้าสู่วงการบันเทิงตั้งแต่อายุยังน้อย โดยแอนดริวมีผลงานช่วงแรกคือการถ่ายแบบถ่ายแฟชั่นนิตยสาร และการถ่ายโฆษณา เช่น โฆษณาฮานามิ โฆษณาไมโล จากนั้นก็เข้าสู่วงการภาพยนตร์เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก จากผลงานเรื่องแรกคือ กองร้อยห้าศูนย์หนึ่งรินแดง เล่นประกบคู่กับนางเอกสาว คลาวเดีย จักรพันธ์และต่อมาได้มีโอกาสเล่นละครเรื่องแรกคือเรื่อง เมื่อหมอกสลาย ผลงานสร้างชื่อมาจากละครเรื่อง ธรณี นี่นี้ใครครอง จากนั้นก็มีชื่อเสียงอย่างมากกับละครเรื่องลูกไม้ไกลต้น ที่แสดงคู่กับนางเอกตลอดกาลอย่าง กบ สุวนันท์คงยิ่ง ทางช่องเจ็ด และได้แสดงละครเรื่องทางผ่านกรรมเทพทางช่องสาม ต่อมาแอนดริวก็ได้ก้าวเข้ามาสู่ฐานะผู้จัดละครโดยมีบริษัทเป็นของตัวเอง มีชื่อบริษัทว่ามานาโปรดักชั่น ซึ่งผลิตละครเรื่องแรกคือเรื่องสะดุดรัก โดยมีบัวชมพูฟอร์ดเป็นนางเอกแอนดริวจบการศึกษาระดับชั้นอนุบาลจากโรงเรียนสวนดอกไม้ ระดับประถมศึกษาจากโรงเรียนกันตบุตรพร้อมพงษ์ ระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนปทุมคงคา และระดับอุดมศึกษาจากคณะรัฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยรามคำแหง นิสัยส่วนตัวของแอนดริวนั้นจะเป็นคนพูดน้อย รักสันโดษ และมีความเป็นตัวของตัวเองสูง อีกทั้งยังไม่ชอบออกงานบันเทิง และมักปฏิเสธการให้สัมภาษณ์ จนได้รับฉายาที่สื่อมวลชนมอบให้ว่าเป็นหนึ่งในพระเอกเทวดาแห่งวงการบันเทิงไทย ซึ่งในประเด็นนี้ แอนดริวได้เคยเปิดเผยว่า ผมเคยได้ยินนะ ที่คนบอกหรือมองว่า ผมเป็นคนมีโลกส่วนตัวสูง แต่ผมมองว่าตัวเองปกติ อาจเป็นเพราะผมเป็นคนจริงจังเกินไปสำหรับคนอื่นหรือเปล่า บางทีพอจริงจังมากเกินไปก็เกิดผลลบ เคยได้รับคำตักเตือนมาจากผู้ใหญ่หลายท่าน ผมก็กลับมาคิดกับตัวเองว่าต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไป ส่วนเรื่องที่เคยถูกพูดถึงว่าเป็นคนที่ทำงานด้วยยาก คือจุดประสงค์หลักเจตนาของผมที่ไม่คุยกับใคร เพราะผมต้องใช้ความตั้งใจกับงานตรงนั้น นักข่าวอาจคิดว่าเหมือนผมไม่อยากคุยด้วย ผมไม่ได้รังเกียจ แต่ผมต้องกลั่นอารมณ์ในการแสดง ผมต้องจำบทตลอด เวลาทำงานบางครั้งอาจจะง่ายแต่บางทีก็ยาก เหมือนนักฟุตบอลเวลาท็อปฟอร์มมันคลิกง่ายแค่ดีดนิ้ว แต่เวลาฟอร์มตกต้องใช้ความพยายามอย่างมาก ผมอาจเป็นคนที่ไม่มีมนุษยสัมพันธ์ ซึ่งนี่อาจเป็นข้อด้อยของผม บางคนเคยทำงานกองถ่ายด้วยกัน แต่พอเจอกันข้างนอกเขาไม่ทักผมเลยก็มี ผมก็คิดนะว่าเราคงทำเลวร้ายกับเขาไว้มาก แต่ยังไงผมก็ยังยิ้มให้เขานะ มาถึงวันนี้ผมคิดว่าผมตลกเกินเหตุไปด้วยซ้ำ ไม่เคยคิดเลยนะว่า คนแบบผมจะเข้ามาอยู่ในวงการบันเทิงได้ด้วยซ้ำ เพราะสมัยก่อนผมขี้อายมาก ที่ผมเป็นแบบนี้ในทุกวันนี้อาจเป็นเพราะผมสร้างกำแพงเอาไว้เพื่อเป็นเกราะป้องกันตัวเอง คือนิสัยขี้อายของผมเกาะกันหลายชั้น มันมีพื้นฐานหลายๆอย่างอยู่ในนั้น แต่ความจริงแล้วผมเป็นคนไม่มีความมั่นใจในตัวเอง ซึ่งถ้ามีความมั่นใจผมอาจจะไม่เป็นแบบนี้ก็ได้ คนเกิดมาไม่เหมือนกัน ไม่ใช่ว่าผมจะไม่รู้สึกอะไรกับเรื่องนี้ ผมก็คิดเอาไว้หากวันหลังถ้ามีโอกาสแก้ตัว ผมก็จะพยายามปรับปรุงด้านมนุษยสัมพันธ์ ซึ่งเป็นด้านผิดของเรา มันเป็นข้อผิดพลาด ผมอาจจะเป็นคนช้า พัฒนาการด้านนี้จึงด้อยไป ช่วงที่ผ่านมา แอนดริวจัดว่าเป็นดาราที่ได้รับการติดต่องานเข้ามาโดยตลอด แต่แอนดริวเลือกที่จะไม่รับงานมากนัก ซึ่งแอนดริวได้เคยให้สัมภาษณ์ไว้ว่า ในแง่จุดหมายในการทำงานตามทัศนคติของผมนั้น มีผลอย่างมากกับการตัดสินใจรับงานแสดงในแต่ละครั้ง ซึ่งดารานักแสดงหรือคนในวงการบันเทิงหลายคนอาจจะมองว่า หากมีช่วงจังหวะให้กอบโกย มีงานติดต่อเข้ามาเยอะ ธรรมชาติของทุกคนก็คิดว่าจะต้องรีบกอบโกยให้มากที่สุด แต่ในมุมมองของผม จะไม่คิดว่านั่นเป็นช่วงกอบโกย แต่กลับมองว่า ถ้ารับงานเข้ามาแต่ละชิ้นก็จะต้องตั้งใจทำให้ดีที่สุด เพราะไม่รู้ว่าต่อไปจะมีเข้ามาอีกหรือเปล่า ส่วนหนึ่งเพราะเป็นคนไม่มีหนี้สิน ไม่ได้เดือดร้อน บางคนอาจสร้างแรงผลักดันให้แก่ตัวเองด้วยการสร้างหนี้สิน เพื่อเป็นการสร้างแรงบันดาลใจในการทำงาน แต่ผมจะไม่สร้างหนี้ และไม่ได้หวังว่าจะต้องกอบโกยหรือจะต้องรวย เงินเป็นปัจจัยที่สำคัญ แต่มันไม่ได้ยิ่งใหญ่ที่สุดสำหรับผม ผมค่อนข้างเลือกงาน คนอื่นก็เลือก ผมก็เลือก เช่นถ้ามีงานติดต่อเข้ามาห้าเรื่อง ผมจะรับเรื่องที่ผมอยากแสดงมากที่สุดเพียงเรื่องเดียว แต่บางครั้งพอผมเลือกไปแล้วเขาต้องมารอ ผมก็ลำบากใจ ถ้าเขารอได้ก็โชคดี ผมไม่ใช่เทพหรอกนะ แค่รู้สึกว่าถ้ามีโอกาสเลือกได้เราก็อยากเลือก เลือกที่จะเล่นบทแปลกใหม่ที่ไม่เคยได้เล่น อยากพัฒนาตัวเอง ซึ่งนักแสดงทุกคนก็คิดแบบนี้ ในแง่มุมมองด้านความรัก แอนดริวเคยเปิดใจว่า ถ้าหากมีความรักเมื่อไรก็คงจะจริงจังกับความรัก คือผมอาจจะทิ้งทุกอย่างไปเลย ที่ผ่านมาเคยเป็นเหมือนกัน ก็เลยรู้สึกกลัว ผมกลัวว่าจะเหมือนเรื่องงาน คือเมื่อพอได้ลงมือทำงานก็จะทุ่มสุดตัว พอมีแฟนก็เหมือนกัน ผมไม่รู้ว่าตัวเองโตพอหรือเปล่า คนที่จะมาเป็นแฟนแอนดริวต้องเป็นอย่างไร แต่ถ้าใครที่จะมาเป็นแฟนของผม คงต้องทนผมสารพัด ผมโหดนะ จะทนกัดก้อนเกลือได้หรือเปล่า ผมไม่ได้ยากจนแต่ไม่ได้ร่ำรวย คิดว่าคงไม่พอสำหรับบางคน การพยายามที่จะยอมรับข้อเสียในด้านมืดของผม ไม่รู้ว่าเขาจะรับได้หรือเปล่าเพราะผมเป็นคนขี้หึงจัด ขี้น้อยใจจัด จะรับได้หรือเปล่า ที่ผ่านมาก็มีคนเข้ามาในชีวิตแต่ที่ต้องเลิกกันไป เพราะผมเป็นคนหามเกินไป ขี้น้อยใจ ขี้หึงเกินไป และเป็นคนติดแฟนมากๆ ผมเป็นประเภทมีข้อเรียกร้องเยอะ ต้องการความเอาใจใส่เยอะ ผมเหมือนหมาที่เลี้ยงยาก ประมาณว่าถ้าเจ้าของไม่กลับบ้านก็จะไม่ยอมกินข้าว ยอมตายเลย หรือบางทีเขาก็บอกว่าว่าผมเป็นคนกระแทกกระทัน ชอบพูดจาโผงผาง สำหรับเรื่องส่วนตัวและครอบครัว แอนดริวจะไม่ค่อยเปิดเผยมากนัก โดยเคยพูดถึงเรื่องนี้เอาไว้ว่า ผมไม่มีภาระเรื่องครอบครัว คือพ่อแม่ผมไม่ได้สบายที่สุดนะ แต่เขาพออยู่ได้ ผมเลยไม่ห่วงที่จะทุ่มกับอะไรเต็มที่ ถ้าเราพลาดก็ตัวคนเดียวไม่มีใครจมลงเหวไปกับเรา บางคนเขามีภาระหน้าที่ต้องดูแลอะไรหลายอย่าง เขาก็จำเป็นที่จะต้องทำ ขณะที่ผมไม่ใช่ ผมไม่ถึงกับไม่มีภาระแต่ไม่ต้องผ่อนอันโน้นอันนี้ ผมเป็นคนโชคดีที่เป็นคนไม่มีเครดิต แบงค์ไม่เอาคนอย่างผม เพราะผมไม่มีหนี้ ซึ่งมันทำให้ไม่ต้องเดือดร้อน บางคนมีหนี้บ้าน หนี้บัตรเครดิต เขาก็น่าสงสาร เราก็เห็นใจ บางคนก็อาจจะคิดว่าทำไมผมถึงทำตัวไม่เหมือนคนอื่น คิดว่าผมอยากเด่น แต่มันไม่ใช่ ผมพยายามประคับประคองตัวเองไม่ให้ประมาท บางครั้งอาจจะระวังมากเกินไปเลยดูแปลก มีบ้างนะบางทีกับบางเรื่องที่เราไม่ลองเสี่ยงทำไป พอมองย้อนกลับรู้สึกเสียใจเหมือนกันว่า ทำไมไม่ทำแบบนั้น แต่ทำไมถึงทำแบบนี้ ทุกคนย่อมมีด้านมืดของจิตใจ ถึงแม้แอนดริวจะผ่านงานแสดงมามากมาย และมีคนรอติดตามผลงานอยู่เป ไม่แต่ขูนะจำนวนมาก แต่แอนดริวก็ยังรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนขาดความมั่นใจ และไม่มีความเชื่อมั่นในตัวเองมากนัก แต่สิ่งหนึ่งที่ทุกคนยอมรับคือ แอนดริวเป็นดารานักแสดงที่เมื่อได้ตกลงรับงานใดแล้ว จะทุ่มเทสุดตัวสุดความสามารถ มุ่งมั่นตั้งใจกับการทำงานมากๆ และเป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูงมากอีกด้วย ซึ่งทั้งหมดนี้ส่งผลให้แอนดริวได้รับความไว้วางใจจากผู้จัดละคร และมีผลงานที่ได้รับการตอบรับที่ดีจากผู้ชมเสมอมา